ครับพี่น้องอยู่กับเจมน้อย Official ครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
เอื้อยสิมาครับพี่น้องก็เลยว่าสิพากันเฮ็ดแนวกินมาให้เพิ่นกินนะครับเนาะเพิ่นไปบวงสรวงอยู่ไสก็ฮึ
ไปตั้มแกนแก้ว
ไปทำเขื่อนแก้วครับพี่น้องเพิ่นกำลังเดินทางมาครับจักหน่อยเพิ่นก็ฮอดแล้วล่ะอยู่ใกล้ๆกันนี่ทีละชั่วโมงเดียวนะครับพี่น้อง สิเฮ็ดหยังเพิ่นให้เพิ่นเลยให้กิน
สิย่างหมูเตรียมตำบักหุ่งเด้อ
ว่าสิย่างหมูพี่น้อง อิหยังล่ะ
ธิดาพรนอน
อันผู้ชายกับวิตาสั่งค่ะเด้อ้
โอ ย
แกงกันบ่เนาะ
จะเป็นนอนไหนก็ได้นี่ก็ได้
ไอ้คือแกงกูเด้อ ไอ้ตัวที่สาม
ต้องเบียดเลย
เมื่อยเลย ตอนทำการย่างหมูครับพี่น้อง ก่อนเฮาสิ เริ่มหมกฮูนะครับเนาะให้แม่เพิ่นย่างหมูก่อน ผมก็บ่กล้าไปผู้เดียว เมื่อเพิ่นไปเพิ่นว่าเพิ่นพ้องูพี่น้อง งูหยังที่แม่จะเห็นมื้อนั้นฮะ
เอา
งูเห่าเลยพี่น้อง ผมแฮ่งคนย้านงูตั่วล่ะ
เกือบเหยียบ เกือบเหยียบงูเห่า ตีนไปจุกโตนพอดี มันก็รวยออก
เจ้าหงไป เจ้าน่ะย้านนี่
แกงน้องอีกแล้ว โอ้ยตัวสูงเลย
เดี๋ยวเราไปเอาหงครับพี่น้อง
ไปละไปโดนละ
สิบาอื้ออีไสฮะ
หมดเฟซมาเล่นละมันคำๆกับมาเนาะจิ ไปก่อนเถอะ
เซ่
ไม่ถึงแล้ว
ว้ายยายก็ตกใจมัน อยู่ซื่อก็หยุด
คือว่าให้ย่างออกก่อน
ว้าย
เอาไฟมาซั่นน่ะ เอาไฟมาซั่น
นี่พี่น้องพี่น้อง นี่บ่อปลาอีพ่อครับนี่ เลี้ยงปลาไว้นะครับ
ปลาดุกปลาเข็ง
เพิ่นซื้อกระสังไหมบ่เคยกระสังบ่ฮะ
มาพี่ก่อนนะเบิ่ง
เดี๋ยวเบิ่งกบก่อน ผักสวนครัวพี่น้อง
แย่งมานี้มันยังมืดเลย
เฮ้ย
อบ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 
เบิ่งดิเลยพี่น้อง
คุณน้ำตกแม่
โอ้ยแต่ตัวใหญ่เพิ่นนี่ พูนเฮ็ดเอ็ดเป็ดอยู่
ทีละทีละ
โอ้อยู่แล้วพี่น้อง ใหญ่อีหลีเลย จับไปต้มเลยพี่น้องเนาะ
ไก่ตัวใหญ่ดิโอ้ย
เห็นน้ำทงเลยพี่น้อง
ไปเบิ่งบักหอยก่อนนะไปเบิ่งบักหอย
อุ้ยอิหยังนี่ก็สร้างใหม่บ่นี่
สั่งหอยสั่งหอย
ฮะ จะได้เบิ่งดีๆเด้อ ฮะ
พ่อมัน
อิหยังนี่เลี้ยงหอยบ่นี่ อันนี้พ่อไปซื้อใหม่บ่นี่ ว้าว
แม่เราซื้อตัวนี้แม่เลี้ยงหอยกำลังกินเจ็บแล้ว
อุ้ย
มันกินใบกล้วยแล้วเห็นไหม
เอ้า หอยมันกินจั่งซี้ติ
เออมันกินใบกล้วยแล้วหอยเชอรี่
เฮ้ยมาเลี้ยงง่ายเอาปลาคอมาไว้อย่างนี้
มันจอยมันจอยแม่เลยมาถิ่มลง
ปลาคอยังหัวโปเลย
เออมันหัวโปแม่เลยมาถิ่มลงนี่พอยังทำมาถิ่มลงย่างปลาหัวโปกแล้ววะ
บ่แม่นปลาดุกชนเขื่อน
แม่เลยมาถิ่มลง หอยกำลังกินใบกล้วย
วันนี้พี่น้องเพิ่นพา
ไปบัดนี้มา
กันมีเฮ็ดมีแต่แนวกินเด้พี่น้องจักหอยจักกบ
พี่
จักปลา เฮ้ยเนาะ ข้อยมานี่ข้อยละเสียว
บ่มีหยังดอกแฟนน่ะ แม่ทำความสะอาดแฟนเอิดเสิร์ช บ่มีหยัง
เราเห็นอยู่นี่นะพี่น้อง
ย่างก่อนพุ้น
บ่
เอามาไฟ
บ่ ไปนำกัน
แม่นเด้อ สิให้หมู่เสี่ยง มาแล้ว
อุ้ย ข้อยก็เสียวตีนข้อยไป
สิมีหยัง มีหาโคกหาลัก นั่นคือ
โอ้ย ไปบิดเอา
เอาตัวนี้เนาะ หุ้งหน่อยเนาะ
เออ เอาโลด
เอาตัวนี้เนาะ
เอาโลด
สอง
เตี้ยๆ ซะละ เหยื่อ
สูงกับพ่อมา
ไปก่อนนะ
นั่นอยู่หั่นอยู่
ปลานี่เฮาเลี้ยงได้จักมื้อ
เอากำลังแยง
เกี่ยวถ่ายน้ำเนี่ยเหม็นเนาะ
ไม่เหม็นบอกว่า
โอ้ โควิด
เห็นมันเป็นหมาเนี่ย
<laughs> โอ้ยเนาะ
แต่ว่ากับบ่เหี่ยวได้ กำลังโป่งยอดใหม่ เห็นบ่ กำลังโป่งยอดใหม่
เอ้า เดี๋ยวๆ ย่างไกลไปหยังน่ะ
เอาอยากไปเอาฝุ่นเนาะ บ่อยากเอาหนีเนาะ
โอ้ย ล่ะพี่น้อง เป็นตาหน่ายแท้ล่ะ
นะ ยอด มันกำลังโป่งยอดใหม่เด้อพี่น้อง มันอันนี้ มันเหื่อมตาย ฝนตกหลายเบิ่งแน่ แต่ที่โตนสาดมัน
เออ แต่ว่าต้นนี้มันคือเป็นก้านดำ
ๆ บักฮุ่งก้านดำ มันก็เวลาจักหน่อยก็เป็นหมาก แม่ปลูกบักฮุ่งทุกต้นเป็นต้นแม่เบิด เป็นหมากทุกต้น แต่มันตายหลายต้น
ดอกอุไรทอง อู้ ทองอุไร
นี่เจมส์ นี่ก็มะละกอ
โอนต้นอยู่ บ่เอาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเอาหม่องมีงู คนแห่งย้านเนาะ
ปลูกบักฮุ่งต้นได้เป็นหมากดกดก แต่ว่ามันตายหลายต้นนะ
อุ้ย หอมย่างหมูพี่น้อง หมักไปโดนหลาย
หอม ย่างปลาลูกโป่ง
พาไปเก็บของ ก็เราสิอาบน้ำแล้วนะพี่น้อง หมักโดนหลาย ย่างให้หอมว่าซั่น
โอ้โห หัวเหลือง
นี่เสียอยู่นี่
แซ่บแล้วเว้ย
อีพ่อไปไสเลย พ่อไปไส
ขอไก่ก่อนก็
เดี๋ยวเราทำการตำบักหุ่งกับพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเอื้อยก็ฮอดแล้ว เพิ่นสิหิวข้าวนะครับเนาะ
เอามันหลุดมือเนาะ
ตกใจเบิด
อะไรอู้เป็นตาบะฮุงมันเลยมาสิ
ฮัลโหล
ใส่
เบิ่งอยู่หันนี่อาปากกว้างๆ
แล้วเมื่อย แล้วนอนเสียบหลาย
อยู่อ่ะเด็กแจงนอน
แซ่บแซ่บครับ
นอนง่วน
นอนง่วน
เก็บปากไว้มาลูกแกงได้บ่อย ว่าอะไร
นั่งหัวอยู่ นั่งเมื่อย
เนี่ยจะสั่งครับ
วันนี้เราเนี่ยเนาะ
ว่าเย็นดอกไม้นอนนี่นี่
ไอเบียดครับนั่งหัวอยู่ในรถ เลยลุกขึ้นมา
เราลงกันโดนเลย
จุ่มหัวอีหยังว่าแต่ไม่ได้มาว่าโอ้ยบอกว่ากี่อยู่แบบนี้ แต่ดีมาอยู่โลก
ไปอาบน้ำตีเขา เป็นไงต่อโรงเรียน
ฮะ
เป็นไงต่อ
ร้อยเอ็ดนอนหนักที่เราไปนั่งอยู่
โอ้ลงมาอีกเหรอ
เออคนรู้
ลงมานอนอีก
เออไปอ่ะ
ลง
อีแหละ เราดู จะนัวปะ ว้าว
นี่มือเลย
แต่รู้แต่รู้
ยอดนะ
แบบเสีย
ทำคือใครอยู่วะเนาะ
ใครวันอยู่ในเสาร์วันตีอะไรเมื่อวัน
โอ้โห โอ้ว้าว
ใครวันอยู่ในเสาร์ได้อะไรเมื่อวัน
มีแต่สายไอโฟนเบิดบานเลย
เกม อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
แก
ว้าวแกก็มาถึงทาง ว้าว
ของแท้
เท่าไหรเนี่ย12ว่ะ
11 Pro Max
ไปได้เจียมไปได้งานเจียม
เดี๋ยวมาติดเกิน
สุดยอดสุดยอด เก่งเลย
สวยแล้วเป็นอย่างข่อยก็จีน
เพื่อนเนี่ย
เอาให้ไปหนึ่ง
อุ้ยคือจามใช่ป่ะตัวนี้12 Pro Max
11
โอ้11 Pro Max โอ้คือเพิ่งห้องเฮ็ดอะไรอยู่ตัวนี้
เกลือสั่นว่าจะ
ก็คือกันก็แย่ไล่รุ่นเดียวกัน
ว่า เกลือสั่นว่าจะบริษัทเด้อปีบ่อยอยู่นี่
เพิ่นสิพากันอวดกันได้บาดนี้
เนี่ย
เอ้ย
เนี่ย
เพิ่นสิพากันเปิดแข่งกันนี่มื้อแลงเบิ่งดิส่ง
ห้องอีกสอง ได้ปะไม่ได้อยู่
ได้แล้วเดี๋ยวผมลองสแกนมันกัน
ใจเบิ่งใหม่ดู
เก็บมะนาวก็เก็บลูกเก็บ มะนาวมันเก็บ
ฮะ
มะนาว เก็บเข้าไปในตู้เย็น
ได้ปะ
มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว
สองสิ่ง
เผือกหลาย
ไม่พิมพ์เลย
<laughs> ข้าสิเบิ่งโทรศัพท์ใหม่ไปนมนี่ก็ควรหิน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 กัน
เอ้าลืมปิด
อีลิท
นอนเมื่อยนอนเมื่อย
อันนี้เบอร์
แกงแล้วหนึ่ง
098ครับตัวนี้0998
เอาลงทำไมคะ
587 010ครับ
ไม่สวยค่ะ เอารูปสวยๆลงค่ะก็ว่า
เออตัวนี้เลือดตัวนี้เลือดเปลี่ยนตัวนี้ เลือด
เครื่องอันนั้นพออยู่เลย
มากินข้าวครับพี่น้องบ้านนี้
ว่าลบอีกอันที่ตัวพี่
เพิ่นพากันเฮ็ดโทรศัพท์นะครับว่าหั่นนี่
ต้องเอา
หิวข้าวแล้วครับอยากกินฝีมือตำบักหุ่งอยู่ห้องนี้พี่น้อง สวนกัน ว่าแม่นถนนคนเดิน
อยากจะขอไปให้หน่อยมั้ย
บอกว่าพอมาบอกมาแล้ว
เอาขอไปให้เองนะ
มันก็เก่ง
ยังก่อนว่ายังก่อน
ไม่ได้เปิดไม่ได้หน่อย
เปิดได้ไหนเนี่ย ถนนเปิดได้ไหน
ที่ในเครื่องมันสิบอกว่า เวลามันอะไรนี่มือนี้จะอยู่ไสแนว
เขาแม่อะไรให้กันบอก
ได้
จะไปใส่บ่ได้ของเจ้า จะไปทำโน่นแล้วแม่เขาเดี๋ยวเขาไม่ไปใส่ดอกก่อน
ว่าไปที่ไกลเดี๋ยว
จะพิมพ์แล้วแบบนี้
เดี๋ยวผมจะลองอันนี้ไล่มึงก่อน
ไม่ต้องไปตีไกลใส่เห็นไปด้วยนะ ตัวเขาอะไร
เบอร์เครื่องนี้
คุณบอก เป็นจะไปตีกันได้
ตอนนี้เข้ากับกินข้าวแล้วแล้วครับ เอื้อยเพิ่นมาแต่ลำบวงสรวงครับพี่น้องมาแต่ยโส
แม่นแล้ว
เลยเพิ่นหิวข้าวเนาะครับเนาะ ก่อนเพิ่นก็มาขอเพิ่นก็ถือแกงแล้วพี่น้องถือแกงแล้วหนึ่งนะครับเนาะ อาปากก็นะครับเนาะ
โอ้ยช่างอะไร
<laughs> เอาล่ะอันเพิ่นมานอนค้างนะครับพี่น้องมื้ออื่นเพิ่นก็จะไปงานเพิ่นก่อนนะ
ไปน้องพ่อ
ไปน้องพ่อ
ยืมโทรศัพท์
จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
เจ้า
สิกลับมาให้เรา
กลับมาคือเราพี่น้อง นี่กับฝากยังก่อนคือฝากคนละ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง
ครับไปครับไปก็ต่อไปครับรถอี
เอาสำหรับคลิปนี้กัน
พี่น้องครับพี่น้อง
คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ
คลิปนี้
ค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยอะไรมาเสือเจ้า
แชร์นะ
เห็นข่อยเห็นข่อยอยู่ไกล
เป็นนั่งอยู่หัน
ไม่เห็นข่อยได้
อย่าพาอย่าพาอย่าพา อย่าพาอย่าพา
เข้าได้เลย